เนาะ
เลยอะน้องบ่เอื้อน้องก็บ่ได้
บ่ได้กินเลย
อื
กินเลยตายเลยแต่มื้อนั้นก็
ม
อืม
น้องก็เลยไห้เมื่อกี้ก็ดีใจลูกสิไปหาหมอ
เออลูกก็สิไปหาหมอบ่ลูกเป็นหยังอะนะ
โดย เพิ่นเป็นผีได้ยินข่าวไอ้แซนว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้ไปหาหมอน้องก็ดีใจจนไห้
อ๋อ
อยากให้ลูกเซา
ดีแล้วมีผู้รักผู้ใหญ่ช่วยสู้เนาะ
แม่น
เฮาก็ดีใจนำเจ้าละอายเอ้ยเฮาก็เห็นหน้าเจ้าเฮาก็ดีใจเดือแซดนำๆดีใจ
อ่าแต่ว่าปะไว้โดนหลายมันก็
อื
อายมา
อืม
ม
นะน้องน่ะอย่ากราบพอตีนน้องดีใจแฮง
อื
อืม
ม
ดีใจอ้าย
อันใดเนาะว้า
ฉัมพ่อผู้หนึ่งผู้จุมเจ้ามาเฮาดีใจเฮาหลอดตายแล้ว
อืม อ่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็นั่งอยู่รถพี่น้องเนาะสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุกูสู่คนพี่น้องเนาะหรือว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวซาดี Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ้อกันคือเก่าเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะทางบ่าวซาดีได้เข้ามาหาอ่าเอื้อหยังเกาะพี่น้องเนาะยังบ่ฮู้เนาะอ่าทางหลังเฮาก็มานำกันสี่คนเนาะหรือว่าทางทีมงานเนาะ
สบายดีสบายดีเนาะ
สบายเด้อเนาะสบายดีทั้งเบา
สบายดี
เบียดและก็เบาเข้า
เฮ้ยมันใต้ได้อยู่บ่เนย
พี่น้องเลยเนาะ
เออเหลืองเตรียมอยู่เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
คือนี่จะว่าว่ามาสี่คนข่อยตื่นปุ๊บเลยยืมกันคือสามคนหนึ่งทีละ
ตื่นบ่ นั่นแหละ
เนาะ
เราเห็นไผนี่ถอดไว้ตาเอาไว้ ตื่นแล้วเนาะข่อยกัน
เออทั้งเฮาน่ะสี่คนอ่าได้ไปทั้งรถวาต้าอีกสองคนเป็นหก
เออ
จันเนาะ
คน
เนาะ
ทีมงานเฮาคือเก่าเนาะ
ครบทีมเนาะ
ครบทีมคือเก่าเมื่อวานนี่ลุยรถจักรพี่น้องเนาะวานนี่มื้อนี้ขี่รถใหญ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อืม เบิดเท่าใดใส่น้ำมันน่ะ
ว่าเบิดบ่หลายปานใดเนาะสองแสนปลายนี่ได้พี่น้องเอ้ย
อืมร้อยเดียวกันแหล้วเนาะ
อ่าแม่นแม่นเพราะว่าถนนหนทางก็มันสิเปลืองนี่เฮาบืนเนาะ
แม่น
อ่าเฮาบืนอัน
แม่น
ข่อยยังใครได้สองคนยังข่อยน่ะหารกันเนาะอืมเจ้าผู้เดียวเสียไปเจ้า
ขี้ตมพี่น้องเอ้ย เออเออใครแน่ อืมบ่เป็นหยังข้อยนะ
อืม
<laughs>
ทำยังสิพาไปอีกอยู่ได้เบาสาลี
มีมีสิไปอีกเนาะ
แม่นยังมีแบบแผนอยู่แต่ว่าทำแดดก่อน
แต่ว่า อาศัยว่าช่วงเด็ดๆมั่งๆก็ได้เนาะเพราะว่าป้าบ่ได้ไปแปดฉันบ่ไหวเขาย้านได้ข้อย
แม่น รถบ่แปด
เออขี้ตมบ่นะป้อสิว่ารถ
ลำบากแฮงเนาะ
ลำบากแฮงรถ
ลำบากลำบาก
อ่าบัดฝนตกคือเหือคือออกงึดอยู่ข้อยก็ได้
จักอยู่บ่สาเหตุที่เขาออกนะ
มันเป็นไปได้เฮ้ย
กดดัน
กดดันจัก
กดดันออกมาเพราะยันตอนไปก็ยันมันบ่ฮอด
บ่เฮาเวทเฮาย้านรถล้มแน่เนาะเฮาย้านของนำรถยังล้มคือเก่าเนาะว่านี่ปู้แตกยางรถสิ่งของหายแตกไปแล้ว
แม่น แม่น แตกจ้า เออนั่นแหละยังยังสิได้ไปอีกอยู่เนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลาย
แต่ว่าคือว่าหั่นแหละทางเบิ่งเนาะว่าเออสิได้ไปดนหรือง่ายถ้าว่าอยากได้บรรยากาศแบบเมื่อวานนี่ก็โยเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิขายอันไก่ใส่น้ำมันให้ดอก
อื ม ใคร ไก่ไก่บ่โอ้เป็นตาดีตนแท้เนาะ
อืม
เออ
ว่าซั่นแหละเนาะ
<laughs> อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
ก็มื้อนี้ก็มามาแต่คืนนี่ก็ฮอดดึกเติบเนาะ
สิบโมง
แม่น
อ่าสิบโมงพี่น้องเอ้ยป๊า
นี่ มือฮอดเอ่อเพื่อนบอกคำโทรบอกให้เมียดังไผต้มน้ำไว้ถ่า
บ่
อืม
แม่น
ต้มน้ำอิหยังน่ะ
ต้มมีบ่
ลวกมี
เออเกี่ยวต้มน้ำอาบนะ
ลวกมี
บ่
โอ้โห
<laughs> ลวกมี
ลวกมีเนาะอ่า
แม่น หิวข้าวเนาะ
โยมาแต่เฮาก็มุ่งหน้าตรงมาตั้งแต่อันพระลานเนาะ
เอ้ากินข้าวเที่ยงเนาะตั้งแต่อยู่อันเฮือนน้องตุ้ย
ป๊า โอ้พี่น้องเอ้ย
อ่า
สัตว์ลิวมาเลยเนาะโอ้
แม่น
บุกมาก็บ่ได้หยุดได้หย่อนในรถเฮาก็เนาะป๊าถือว่า
ข่อย
เออสายลุยแต่เนาะ
ร้อยเติบอยู่
ร้อยเติบรถรถจักรก็เนาะว่า
ถ้าว่าได้เว็บไอเขาบ่ถ้าหายคือสิคักข่อยว่า
อืมว่าซั่นแหละ
อืมพุ่นแหล้วเนาะ
เอ้ามันบ่เปลืองน้ำมันเนาะ
แม่นๆๆ
ข่อยน่ะขี้ได้ตื่มต้นมิ้นบ่ขอโทษนำพี่น้องเอ้ย อ่าเก่าก็แม่นตาก็บ่หุ่ง ตาหลังยังบ่พอตาเลี้ยวพร้อม
เอ้า เมื่อคืนนี้ข้อยบ่เห็นทางข้อยก็เลยเปิดตาสูงให้เจ้าจี้
เจอเบาสลีจี้จะไปได้รถโอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอ่อลิ้วลิ้วมาเบิดชุดทางพี่น้องเอ้ยเนาะ ขับนำหลังหมู่ได้ย้านเด้จักเป็นหยังขับรถจักรนี่กลางคืนนี่คือแบบ อ่าบิดบ่บ่บ่ไหวปานใดคือสั่นๆไปหนึ่งอะนะ
บ่
อ่า
ยันผีมก้อยบ่
จังว่าเด้อยันก็ก้อยมานำหลังนั่งผู้เดียวซ้ำเนาะ
กองก้อกอง
อืม
อากูกดเนี่ยปั๊บแพงแล้วเนาะ
ก้อยอย่างนั้นเนาะ <laughs> กดเหนียวปั๊บ
เห็นบ่คือมันหนังเพิ่นเฮ็ดอันนี้อันหนังไทบ้านเดอะซีรีส์นี่
อืม
อันอันผู้ใหญ่บ้านหยังบ่นะคืองูกว่าเราเห็นน้ำแวนนั่นเด้น้ำกระจกอะนะ
อื ม
ปลาคำเป็นข่าวโว้ซั่นแพงเนาะ
เสด็จไปอยู่บ่
เสลิดไปว่าไปยังเนาะ <laughs> ฮ่าโตหากนี่เอื้อยเพิ่นชื่อหยังซะว่าเวียดบ่
ชื่อหยังบ่ครับ ชื่อเบิ่ง
ประมาณมุ้ยนี่แหละ
นุ้ย
นุ้ย
นุ้ยหรือว่าประมาณ
มุ้ยมิ้วอหย่าง
เออเออ
มุ้ย
ประมาณ
ประมาณ
บ่
นั้นล่ะ
นั้นแหละ
เออ
มุ้ยมุ้ยนั่นแหละ
มุ้ย นุ้ย
อืมอืมอืม
ประมาณนั้นล่ะ
อืมๆๆพี่น้องเอ้ย
ลืมชื่อแล้วแหละข่อยก็ได้
อันนี้มันเป็นบ้านหยังซะนี่เจ้าเจ้าเจ้ามาก่อน
บ้าน
นาคำบ่
อ่า นา นาคุณคำ
นา
นาคูนคำบ่
แม่นบ่
แม่นบ่บ่แม่นติ
บ้านคำบ้านนาคำนน
นา นาคำนุน
นาคำนูน <laughs> เอาไปนานูนคำว่าซั่นโอ
เออ้
นา
สลับซับเปลี่ยน
สลับปรับเปลี่ยนไปเบิดเนาะเสียชื่อบ้านเพิ่นเบิด
เบิดและสมองสมองนี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ทางปากซองนะหาน้ำพี่น้องเอ้ย
แม่นๆมาปากซองหาน้ำเนาะ อ่าโตพี่น้องเนาะอ้าวเดี๋ยวจักหน่อยเด้อทางเฮาสิลงไปอ่าสัมภาษณ์ถามไทยเบิ่งเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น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 
อ่าจังไดก็รอลุ้นเป็นกำลังแรงใจทางทีมงานเฮาเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะ
โอ้ยบ่อยากเบิ่งก็ต้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นเนาะอยากสิ่งสำคัญก็อย่าลืมพี่น้องเนาะอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเป็นกำลังใจทางทีมงานเฮา เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะ
อืม
ปาซาพี่น้องเนาะเว้าหลายก็ให้ยืดให้ยาวเนาะเดี๋ยวสิอ่าเข้าไปถามไทยทางเอื้อยแล้วก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมแบ่งปันเนาะทางน้องๆเราก็ได้
เนาะ เงินใจขาดบ่แล้วยักนี่
อ่า เกิดกับบ่ใส่แล่นนี่เด้
ใจขาดแล้วบ่
<sighs>
อ้าวสบายดี
บันชวน
สบีได้
บรรดาสหาย
บันส่วนบันส่วนบ่แม่นบ่บันส่วนน่ะ
โอ้ยพ่อคือเป็นทางการแท้นี่ เนาะ
บ้านสวนพี่น้องเอ้ย
เมื่อยนะ ไผไผรู้สึกคือข่อยนี่
กินข้าวนะ
อยากกินข้าว
โอ้สามสี่โมงเลยเนาะ
ใช่
เออ
ข่อยยังบ่ได้หิวท้องห้องจังซี่จอกจอกจอกอยู่
เออไปไปใช่เดี๋ยวขึ้นนี่ก่อนเนาะ
ป่ะป่ะ เป็นถามไทยทั้งอ่า
เวลาไม่ได้พูดนะตีแหล่นะ
มาทางนี้ทางอะเนาะเบิ่งเดี๋ยวรอเบิ่งนี่ก่อนซั่นจะเข้าพี่น้องเลย
เอ้ยเราก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ปลา โตมันยังเอ้ยสังกะสีมุนเบิดเนาะ
ตั้งแต่เราจูบแล้วบ่เนี่ย
เป็นซานลานแป้นแล้วเนาะ
บอกเพิ่นได้ทางในทางแตนยังเพิ่นเข้าไปได้
เฮ้ยมีเตนบ่ มาตอกกระเตนบ่ อืม
ไป
ใช่ใช่ทางเตนน่ะ
กันจะก่อน
เฮ้ย
เข้าไปเบิ่งรูปบ่ชาลีนี่ฮักแล้วบ่จักฮะ
ใช่ มีเตนบ่
เออเรานะ
มีเตนบ่
โอ้บ่มีดอกเข้าไปเบิ่งรถ
บะขอย้านเด้อข่อย
ไปเข้าไป
อื
เนี่ยเด้อ
มอือๆๆ ป่ะป่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้าเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวปูข้างนั้นเดินฮักเลยพี่น้องเอ้ยทางนั้น ป่ะป่ะ นางรถฮ้อนเด้ว่าจิตเอ้ยใจขาดเอ้ย
เมื่อหินลงถามบ่ชีกล่องอะไรบอกคือ
อืมอืมอืม ขึ้นเฮือนซั่นขออนุญาตเด้อ สิบ่ฮักบ่ขนาดเฮ้ย
โอ้ย
บ่ฮักอ้าย
เนาะอ๋อ
แม่นถูกอยู่แต่บ่ฮักดอก
อื
ย่านว่า
ม
เอาสบายดีเด้อเนาะสบายดีทั้ง
โดยสบายดี สบายดี
อ่าเอื้อยชื่อหยังก็
ชื่อนางโนน
นุย
นางนูน
โดย
นูนหรือนุย
โนน
นูน
นูน
โดย
นูนว่าซี่ซะ
อ๋อ
โนนก็ได้โนนก็ได้
นูน อื
นูน
ม
เอื้อยนูน
โดย
อายุจักปีเนาะ
บ่ฮู้อายุ
โอ้โหอายุ
บ่ฮู้อายุ
ประมาณสามสิบปลายเราว่า
ประมาณนั่นแหละ
อืมสามสิบปลายปี
อืมบ่บ่เอิ้นนายก็ย่าเนาะข่อยว่าเนาะ
เออเอิ้นน้องซะเนาะ
เอิ้นน้องซะคือบางนาวหัวแตกจังได๋หนึ่งเด้เนาะ
อืม
อ้าวเคยเอิ้นไผมาเนาะ
ฝน ฝนตกจักเนาะ
<laughs> อ่าถือว่ามื้อนี้ได้รับข่าวดีเนาะ
เนาะหนาวเนาะ แม่นถือว่า
โดย
อืม
โชคใหญ่ล้นทับเลยก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
อืม
น้ำตาสิไหลเลยอ้าย
อ๋อเอาเอามาโอ้ยตะกูตะกูกัน
อืม ถือว่าได้รับข่าวดีทั้งเบาแสนเนาะ
อืม โดย
อ่าหลังจากทางทีมงานพี่น้องเอ้ยเข้ามาหาทาง เอื้อยนูนเนาะอ่าเอื้อยนูนเพิ่นมื้อนั้นเนาะก็
โดยโดย โดย
ช่วยพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นได้เห็นคลิปได้เบิ่งคลิปแล้วก็ ยื่นมือเนาะอ่าเข้ามาช่วยทางเอื้อยนูนเพิ่นเนาะอ่ามีหยังแน่ล่ะเอื้อย
อืม อื ม
มีหลายอย่าง มีข้าวมีสาดมีไข่บ่มีหลายอย่าง มาม่าหมอนเสื่อผ้าห่ม
อืม อันนี้อันนี้เป็นเฮือนของเอื้อยเองบ่เนี่ย
อืม
บ่
เป็นจั่งใด
เฮือน เว้าแล้วเฮือนของชาวบ้านน่ะนะเฮือนของพี่น้องแบบเฮือนมูลเขาเจ้าแล้วมาขออาศัยอยู่ก่อน
อ๋อ อาๆๆอ๋อญาติพี่น้องเลยสิ
บ่แม่นเฮือน นอก แม่นพี่น้องแบบ พี่น้องแบบเฮือนมูลว่าซั่นซะแบบบ่แม่นเฮือนมูลน้องได้แบบ
อ๋อแบบ
ญาติพี่น้องห่างๆว่าซะแต่บ่ห่างปานใด
อื มอือๆๆ
ห่างๆแต่ก็บ่ห่างปานใด
บ่ห่างปานใด
เออโดยโดยโดย
แต่สิว่าแนวใดน้องก็บ่รู้เว้า
อืม
อืม
<laughs> นั่นละเนาะก็ถือว่าดีมุกดีใจนำได้รับข่าวดี
โดย โดย
อ่าคันคือว่าอ่าบ่มีอ่าทางทีมงานเข้ามามื้อนั้นก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ
บ่ได้กินเลยอะน้องบ่เอื้อยน้องก็บ่ได้
บ่ได้กินเลย
อื
กินเลยตายเลยแต่มื้อนั้นก็
ม
อืม
น้องก็เลยไห้เมื่อกี้ก็ดีใจลูกสิไปหาหมอ
เออลูกก็สิไปหาหมอบ่ลูกเป็นหยังอะน่ะ
โดย เพิ่นเป็นผีได้ยินข่าวไอ้แซนว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นน่ะไปหาหมอน้องก็ดีใจจนไห้
อ๋อ
อยากให้ลูกเซา
ไปหาหมอ
เออ
เออไปหาหมออยู่ไสนี่
เป็น
อยู่ห้องหมอบ้านท่านนี่แหละปากช่อง
อื
อืมเป็นผีแต่มื้อนั้นยังบ่เซาอยู่
ม
เพิ่นว่าให้ไปผ่าตัดแต่ราคา สามสี่ล้านบ่มีปัญญาไปมันแพง
ผ่าตัด เจ้าเจ้าไปกวดได้
กวดแล้วเพิ่นหลายคนไปปาดอยู่บ้านเพิ่นว่าเป็นแบบนี้คือกันแต่ราคา สามสี่ ล้านน้องบ่มีปัญญาก็เลยอยู่
อื ม
เด้ให้อ้ายเพิ่นเบิ่งไป
เป็นไปได้ใช่ใช่เป็นไปได้
เบิ่งดูอีหล่ะ
ไปให้อ้ายเบิ่งดูให้อ้ายเบิ่งดูเด้
เออ
ต้องได้ผ่าตัดเพิ่นว่าได้ผ่าออก
อืมอืมอืม
ปาดนี่ออกเลยเนาะ
ปาดโดยแล้วก็หยิบเอาหัวมันออกแล้ว
อืม
บ่ย้านบ่อีหล่ะ
ก็หยิบ
เจ็บเจ็บบ่อีหล่ะ
เจ็บไปให้อ้ายเพิ่นเบิ่งดูเจ็บเลย
เจ็บบ่
เจ็บแห้งกลางคืนก็หาย
อืมโอ
เออโอ้เอา
โอ้
้
ขนมให้อีกเด้อน่ะ
ยให้ โดยขี้ที่แล้ว
เออ
ผู้นี้บ่
ไปบ่
เอ
อยากเมือนำมื้อน่ะ
ผู้นี้แหละไปนำมือน่ะบ่ย้านคน
อ
อือเอาไว้
ดอกผู้นี้ เอาไว้ลูก
เอาไว้กินเด้อ
เอาไว้กดนมมือลูกนมมือ
เอ อ ผู้ใดเด้มาต้อนนี่จักชื่อเพิ่นอยู่บ่บัดนี้
บ่ได้ตอนใน
บ่กินหลายเด้อ เฮ้ยพุงแตกได้
นางลง เบิดนมสี่กล่องหากล่องเลยผู้เดียวเพิ่น
อืม
อืม
หิว
หิว
โดยหิว
โอ้ เนาะ หิวข้าวหิวน้ำ หิวอาหารการกินเนาะ
โดย
อืม
บ่ตายแล้วน้องก็ได้บัดนี้
เออ บ่ตาย
โดยบ่ตายแล้ว
แตะกี้ก็บ่ตายคือกัน
ตายนั่นแล้ว
เออ
อืม
อ้ายบ่มาตายแท้แท้
บ่เวียดเป็นหยังคนเว้าตรงๆเนาะ เอฟ ซี เพิ่นสิว่าตื่มแหละพี่น้อง
อย่าบอกให้หัวแล้วเพิ่นสิบ่หัวอีก
เออ
อืม
ข้าวสารนี่จักโลฮู้อยู่บ่
ร้อยโลบ่เออ
ร้อยโล
โอ้โลโล
บ่แม่นเออห้าสิบโล
โอ้ยร้อยโลมันกว่านี้ติเนาะเออ
เช้าห้าโลเพิ่นว่าห้าห้า
อ่า
พอดีห้าสิบโลสอบละยี่สิบห้าโล
สิบโล เว้า ดีใจแล้วเว้าบ่ถูก
อืม
น้องดีใจเอื้อย
อื
ตัวผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ทาง
ดีใจเว้าบ่ถูก
ม
ใดเกาะ
แม่ใหญ่หยังก็แม่ใหญ่ใจแม่ใหญ่เพชรบ่อยู่พังไทยเพิ่นฝากมาให้ แม่เพชรแม่เพชรโดยแม่เพชร
อืม แม่เพชร โอ้ยเนาะทางแม่เพชรเพิ่นเนาะอืม
โดยทางแม่เพชรเพิ่น
ชื่อเป็นข้าวเนาะข้าวแล้วก็ข้าวต้มขนมเนาะอ่าสาด
โดย
เนี่ยเครื่อง
เสื่อมุ้ง
โดย
อ่ามีไข่เนาะในอยู่ในกินนำเนาะ
อืม
โดยครบชุด
แม่น
อ่าทางแม่เพิ่นกดซอย
บ่ตายแล้วกับลูกบัดนี้
อ่ายื่นมือเข้ามาซอยพี่น้องเอ้ย
อืม ถามไทยเบิ่งเนาะว่าสาลี
โดย
อ่า
ผู้ยังบ่ทันเคยเข้ามา
อ่าๆยังคือ
อันไหน
อ่าเฮือนชานนั่นเป็นเฮือนเก่าเพิ่นบ่เอื้อยนี่
ฮะ
เฮือนเก่าบ่
เพื่อนตั้งแต่น้องยังซำนี้บอกเขาเจ้าว่านะหลายปีแหละแต่น้องยังน้อย
อื ม พ่อแม่ก็ได้ใช้เอื้อย
พ่อแม่ตายหมดแหละ
พ่อแม่ตายปะเบิด
ป้าลุงก็ตายหมดแหละ
อ่าเหลือแต่เอื้อยอยู่ผู้เดียว
อืม
โดยน้าบ่าวก็มีแต่ว่า บ่บ้าบ่บ่ไปทางไผทางมันเพิ่นก็อยู่เรือนหลังนั้น
อ๋อ
อยู่ร่วมกันบ่ได้แบบกินเหล้ามามายันเขาขึ้นมา
อืม
อ๋อ
ข่มขืนหยังหั้นนะหลานกับน้าบ่าวอยู่นำกันบ่ได้
ๆโดย
อื
ก็แยกกันอยู่เขาว่าจั่ง
ม
อา
ใดเป็นหยังมาบัดเนาะน้าบ่าวกับหลานเมาบ่ได้รู้เดะ
อืม
อืม
ก็เลยแยกกันอยู่ย้าน
อือๆ
โยหลานก็ล็อกห้องแล้วคันเว้าซั่นก็ได้เนาะ
นะ หลอกก็บ่ได้เว้าคนชาวบ้านแฮ่งเว้าว่าเล่นกับน้าบ่าวอยู่
โดย อื
อืม
บ่ได้ได้หลอกก็มีแต่เพิ่นขึ้นก็
ม
ก็เขาไปขอเวลาเพิ่นเมาก็ปบไปอยู่เรือนผู้อื่นพู้น
อื
อืม
บ่อยากให้เพิ่นมากวนว่าซั้นนะ
ม
เออๆๆๆเพราะว่ามันมันเคยมีเนาะว่าซั่นซะ
แต่ว่ายาม มันเคยมีประวัติอยู่ไทยเห็นบ่อ้ายพ่อกับลูกก็ยังมีเนาะ
อืม
อื
อืม
แม่นบ่อ้ายเราก็บ่อยากมีประวัตินี่แหละเนาะน้าบ่าวน้องของแม่กับ
ม อือๆๆ
บ่แซน
หลาน
บ่แซนบ่แซนบ่ตาอึด บ่ตาอึด
<laughs> ผู้หนึ่งเอิ้นทางหนึ่งผู้หนึ่งเอิ้นทางหนึ่ง
บ่บ่ตาตกใจแท้บ่
เออ
เนาะ <laughs>
เออ
ยังยังบ่ทันลงเบิดบ่คน
เออ
ฮะ
อ้ายมาบ่ทันลงหมดบ่คนลงมา
แม่นๆยังอีกยังอีกสองคน
ยัง ยังหลายยังหลายแยนมีเวียก
อ่าสิขึ้นมาตามไทย
ดีใจอยู่บ่บ่มีน้องถาม
ไปบ่
อ่า
ว่าย้านฝนตกอยากให้เพิ่น
เป็นไงทางทีมทีมงานเขามาหาซี่ก็ดีดีใจอยู่บ่
อืม
โดยดีใจจนไห้น้องไห้ซะ
อื ม
ดีใจแรง
โดยโดยโดยเคยมีใครมันคนเขามาถ่ายอยู่บ่
มีแต่ไอ้พรผู้เดียวเพิ่นน่ะพาวเมือเพิ่นมาสัมภาษณ์หน่อยเดียวหนึ่ง
อ๋
อื
เพิ่นก็
ม
อ
เมือไอ้พรน่ะอ้ายรู้จักบ่
อืมๆโอ้โหเนาะบ่พร
ขี่รถจักรมาแล้วว่าอยู่หลักสามบ่
แม่น
โดยโดยโดย
ฮู้อยู่เนาะ
อื
แล้วก็ปีกายนี่ก็ไอ้บ่าวลาวบ่าวลาวสตูดิโอ้
ม โอ อาจารย์ลาวเนาะ
โดย
บ่าวลาวสตูดิโอ
แม่นแหละชื่อบ่าวลาวหั้นนะบ่าวลาวกับบ่าวหยังก็บ่าวน้อยบ่ไว้น้อยบ่ที่นำมา
โดยโดยโดย
บ่าวลาวบ่าวลาวนี่บ่แม่นบ่าวลาวสตูดิโอเด้เนาะแม่นบ่ชื่อ
นำกันน่ะ มานำ แม่น
แม่นแม่น
ช่องเรา
น้องก็มีบ่าว
แม่น
เออ
ลาวเอ้ยบ่าวลาวกับบ่าวน้อยเนาะ
โดยโดย
อืมบ่าวลาวกับบ่าวน้อยเชียงราย
มันมาเสียงราย
แม่น บ่าวน้อยมานำกันกับไอ้บ่าวลาวหั้นน่ะ
อ
อืืม
ม
อืมอืมอืม เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังเสียเอื้อยแต่ละมื้อแต่ละเว็น
เฮ็ดก็ ไปดำไร่ดำนาช่วยพี่น้อง
อื
แล้วก็ไปขุดจิหล่อขาย
ม อืม
อืม
เอาลูกไปนำเวลาฝนตกแบบนี้ก็บ่ได้ไปไปบ่ได้ซื้ออั่นข้าวกินเทื่อละ เทื่อละยี่สิบห้าพันโลหนึ่งหั้นนะ
อ๋
อืม
ก็ไปอยู่พอได้กิน
อ
โดยโดย
คันสิไปไร่หาคือหมู่ก็ไปบ่ได้เจ้าของผัดลูกน้อยกินนม
อื
เออ
หั้นนะอ้าย
มอืมอืม
นั่นแหละเนาะไปยามไปได้ยามใดไปบ่ได้ก็อยู่ก่อน
น้องก็ไปนี่แหละ โดยเนี่ย คือฝนตกโดยไปบ่ได้
แม่นแม่นชื่อว่าช่วงนี้ก็ฝนตกเนาะ
เออ
โดยก็อยู่บ่ไปบ่ได้
ไปยากลำบากแหน่
นั่นแหละถ้าเกิดว่าฝนตกสิเจ้าไปหาขุดจิรอพันธงโลดเจ้าบ่ได้จิรอนะ
อืม
บ้านนี้น้องก็ไปได้ได้ตากฝนไปบ่มีหยัง
เออ
มันบ่เห็นขวยบ่
กิน
เออมันบ่เห็นควยมัน
มีมีแบบไปลักขุดกับแท่นาเขาเจ้า
โอ้ยอันนั้นแล้วเขาเจ้าสิแบกอาผ้าลงไหล่ฮะ
เจ้าก็ฮ้ายแล้วเนาะ เออปั้นคะน้าใหม่ๆบัดไปขุดเนาะ
โอ้ยยามฝนตกน้ำรวดสิน่ะ
โอ้ ย
บ่คันเจ้า
เสาะแล้วบึเบิด
คันนาเขาเจ้าตกจกหนองหั้นเด้กัน
อ๋
อ๋
ใหญ่ๆนั่นมันบ่รู้
อ
ออาๆๆเดี๋ยวคะน้าเนาะ
บ่รู้ดอก สองบ่สองสามบาทมันก็ถึง
หนึ่งในนั้นไปขุดคันนาบ่เวียดบ่เวียดแล้วสิแบกเข็มจกลงไปเนาะ
<laughs> ไปป้านบ่
อีต้น
<laughs> ไปป้าย
นึกว่า
<laughs> โย่มันบึกเนาะ
สิบ่อีต้นเฮาน่ะบ่เห็นว่าก็ได้
<laughs>
<laughs>
อืม
เฮาสิว่านบมือไหว้แล้วให้ขุดแหน่บ่มีหยัง
อื
อืม
กิน
มอือๆๆ
อ่า เป็นไดบัดนี้กินหลายเด้อขนมเด้อพุงแตกได้
หมด หมดสามก้อนนมสามป๋อง
อืม
โอ้
มีมีลูกจักคนสิเอื้อย
สอง
อ๋อ
เด้ผู้น้อยผู้
เออๆ
โอ้ป้า
เฮ็ดพ่อพ่อเพิ่นไปไสซะพ่อเพิ่น
พ่อคนซำเหนือแขวงหัวพัน
อ่า
ปะกันญ้อนแนวนี้แหละน้องเจ็บคือกระเพาะคือคุมื้อนี่แหละ
อืม
เออเป็นโรค
จะเป็นไงกระเพาะเจ้าเช้าแล้วบ่
โรคกระเพาะบ่
บ่ได้เซาและมดลูกแน่กระเพาะแน่
อ๋
มดลูกก็อยาก
อืม
อ
ปัวบ่มีเงินแล้วสิปัวลูกก่อนแม่น่ะบ่พาปัว
อ๋
อืม
แม่ก็เจ็บอยู่แบบมดลูกอักเสบกับ
อเป็นมดลูก อักเสบ
กระเพาะอักเสบหั้นนะเขาเอิ้นมดลูกกระเพาะอักเสบ
เออ
อื
บ่มียากินก็เลยอยู่
มอือๆๆ
อืมอืมอืม
มื้อใดบ่กินพิษก็อยู่ได้คือเรากินแกงหน่อไม้ตำบักหุ่งน่ะกินมื้อใดพิษแล้วก็
โอ
อ้ยู่
แนวมันอยู่แล้วเนาะ
แนวมันมดลูกเนาะกับมดลูกกระเพาะอักเสบหั้น
แม่นๆ
แม่
นะ
แม่นๆๆ
แต่ว่าบ่มุดลูกก็กระเพาะเจ้านั่นแหล้วอ่า
มันพิษมันพิษมันก็ต้องเจ็บอยู่แล้วเนาะอ่ากระเพาะ
แม่น คลำได้ก็ได้เด้คลำบ่ได้ถ้าเกิดว่ากระเพาะซ้อนนี่ก็เรียบร้อย
ตายหลายคนอยู่ ตายเรียบร้อยแล้ว
อืม แม่นแหละ
เวลาเจ็บก็บอกลูกและลูกบัดแม่ตายนี่ลูกสิรู้จักอยู่บ่แม่ตายเว้ากับลูกไห้
อื
เฮาน่ะ
อืม
ม
คันคันข้อยตายนี่ซุมเจ้าบ่รู้ดอกเนาะอย่างน้อยเว้าแหละเวลาเจ็บแรงอะนะไผเด้สิมาเอาลูกข้อยไปเบิ่งเวลา
อื ม
อืม
ตายอะนะกลางคืนเนาะคันตายมาเขาพันช่วงเขานอนฝนตกเขาบ่
อืม
อื
อยากตื่นเด้อหั้นน่ะ
ม
ก็คิดบางทีก็คิดเวลามันเจ็บ
อือๆ อืมเวลานอนนอนอยู่เฉยๆนอนอยู่ในบ่
นี่แหละ นอนอยู่นอกนี่
นอนอยู่นอกกลางคืนก็นอนนอกเลย
อยู่ในเป็นจั่งใดซะ
ฮะ
อยู่ในเป็นจั่งใด
อยู่ในก็บ่ได้เป็นหยังไดมันยุงลายบ่มีมุ้งมันขาด
อ๋
อ
บ่บ่ได้ขาด
ื
อ
ม
กลางคืนก็นอนนอกเลย
โดยก็เงิกลากนักหัวกระไดหนักๆขึ้นมา
เออ
เอาขึ้นทางใดก็เทิง
โดยเพราะว่าย้านน้าบ่าวเพิ่นเมาหยังหั้นนะ
อ๋อเออๆๆ
อืมเราก็ยังอยู่บ้านนี่บ่
เด้เพิ่นมาอยู่บ้านนี่แหละ
อ๋
สิไปไสเพิ่น
เออ
อ
ไผก็บ่มีไผรับเวลาเมามาได้เงินแล้วเมาหั้นนะบ่มีไผอยากจ้าง
อื
อื
ม
แบบเขาก็ไปอาศัยกินอยู่วัดเพิ่
ม
โอ
นด่าสิหมูอย่ามาเราก็อยู่คือน้องนี่แม่นบ่ไผอยากเว้า
้
อืม
น้องก็อยู่น้องมีปัญญาหา
เพิ่นเพิ่นก็บ่มีคือกันบ่หรือว่าจั่งใด
บ่มีบ่มีลูกมีเมียแบบชะเงอะชะแงะหั้นนะ
อ๋อ
แบบเขาเว้าให้เราว่าเออคนที่ทุกข์ที่ยากก็แม่นชาวบ้านเว้าเราก็บ่เถียงแม่นบ่เราทุกข์ยากแท้
อืม
อื
ข้าวก็บางที
อืมอืม
ม
น้องก็บ่ได้นึ่งก็อุ้มไปขอกินเขาเขาเว้าก็หม่นกินเนาะเราบ่มีปัญญาหา
อืมอืม
อือๆ
เฮ็ดแนวใดเราจำเป็นให้หมู่เว้าดูถูก
เออคือเพิ่นเว้าแหละ
อืม
อือเราก็บ่เถียง
ด้านได้อายอดเนาะว่าซั่นลี
อา
โดยๆๆ
เออถ้าเกิดว่าบ่มีข้าวกินคือจะเว้ามื้อนั้นบ่กล้าไปขอนี่คือเว้าหั้นแหละอ่าบ่กล้าก็ต้องกล้าคือว่าแหละเพื่อลูกเออแม่นี่บ่ได้กินก็บ่ว่าดอกพี่น้องเนาะขอเพียงแต่ผู้น้อย
แม่นแหละ
โดย
ได้กิน
แม่น
อา
อาโถ่
<laughs> จั่งใดก็ถือว่ามื้อนี้ทางบ่แสนสิพาผู้นี้ไปไปกวดเลยเนาะเออ
โดย โดยแต่วันอาทิตย์ก็เพิ่นก็บ่อยากกวดแต่วันจันทร์ได้จับคิวแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเราไปถามเด้ว่าเป็นหยังสิได้ปาดมื้อใดมื้อนั้นก็นัดกันแบบนี้นะเพิ่นว่า
อืม โอ
อ
แต่น้องว่าอยา
้
ืม
กบ่อยากรบกวนเพิ่นแหละเพิ่นว่าบ่เป็นหยังอ้ายสิพาไปเพิ่นว่า
อื
น้องก็ดีใจ
อืม
ม
ไห้ไปพร้อมดีใจเพิ่นก็บ่ปฏิเสธว่าอยากให้เซาทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าน้องก็ไป
อือๆๆๆ
อืม
อืม
น้องก็บ่อยากไปในใจเนาะบ่มีเงินน้องก็เลยแต่เพิ่นว่าอ้ายสิพาไปน้องก็ไปเพิ่นให้ลูก
อืมๆ เออๆ
โดยๆๆ
เซา
ดีแล้วมีผู้รักผู้ใหญ่ช่วยสู้เนาะ
โดย โดยเฮา
แม่น
อ่าแต่ว่าปะไว้โดนหลายมันก็
ก็ดีใจนำเจ้าละอ้ายเอ้ยเฮาก็เห็นหน้าเจ้าเฮาก็ดีใจเด้อแซดนำๆดีใจ
อื
อ้ายมานะน้อง
อืม
ม
น่ะอย่ากราบพอตีนน้องดีใจแฮง
อื
อืม
ม
ดีใจอ้าย
อันใดเนาะอ่า
ฉัมพ่อผู้หนึ่งผู้จุมจามาเฮาดีใจเฮารอดตายแล้ว
อืม
ดีใจอ้าย
รอดตาย
เออรอดตาย
<laughs>
<laughs> โอ้ยเนาะสิว่าจั่งใดแหละพี่น้องเอ้ย
แล้ว ดีใจ ดีใจแฮงดีใจแฮงถือเพิ่นได้ลูก
อ้ายระวัง
ตก
ตกเฮือน
หมดได้
เด้อเนาะ
ตกชานเด้เนาะตึมๆอยู่
ลูกพี่พี่ทางหลังอ้ายพุ่น
มันให้เงินนั่นโอ้
อืม
อ้ายอันเพิ่นอยากได้นมทางก้นเจ้าหั้นนะ
เนาะ โอ
หมดสิ้หากล่องได้หมดหากล่อง
โอ้ยพอแล้วบ่กินหลายก็ยากได้ท้องแตกเฮ็ดจั่งใด
เออๆๆ
โว้ยเบิดมื้อได้ลูกเฮาน่ะกระเพาะหับตลอด
บ่
อืม <laughs>
มื้อหนึ่งน่ะเป็นหมดคันมีเงินน่ะแต่ว่า
อืม
ให้เอาให้นะมื้อน่ะพ่อเฒ่าเอามาแต่วัดนะบ่าว
อืม
ทงส่ำนี้ขนมหมดบ่
อืม
ว้
ฮอดมื้อซ้ำ
อืม
าโธ่
กินแล้วก็ไปไปถ่ายได้กินแล้วถ่ายมันก็นั่น
อืม
อื
ถือเพิ่นลูกนั่งลง
มอือๆ
นั่งลงนั่งลงอย่าดื้ออย่าดื้อเนาะอ่าอย่า
ดีใจบ่ลูกสิได้ไปหาหมอดีใจบ่
อืม
ดื้อได้
แม่ดีใจหายแล้วดิลูกสิไปหาหมอแล้ว
เออ
ใช่อีกผู้หนึ่งเด้อจ้ะ
ผู้หนึ่งอยู่มันเพิ่นดื้อเพิ่นซน
อ๋อ
แล้วให้เพิ่นเอาให้จำผาดง่ายอันนี้แค่แน่
โดย
อืมๆๆๆจักจักปีแล้วจ้ะผู้นี้
ผู้น้อยเดี๋ยวเพิ่นอยากกินแต่นม สามปีปลาย
ผู้ผู้น้อยน่ะดิ
ปีปลาย
ปีปลายอ๋
อ่า
อันนี้เกิด
อ
เออ
เดือนสามสองพันยี่สิบสองอันนั้นเกิดเดือนเกิดเดือนเก้าสองพันยี่สิบสามสองอะไรก็เบิ่งสองพันยี่สิบสอง
อืม
สองพันยี่สิบสามอันน่ะ
เนาะอ่านั่นนั่นแหละ
อืมใส่ปีหัวปีเลยเนาะ
โดยสองพันยี่สิบสอง
มีแต่ว่าให้ทางบ่าวสาลีถามไทยเบิ่งทั้งเอ้ยเพิ่นเนาะอ่าทางข่อยจะขอตัวจบคลิปก่อนแล้วก็ลงไปทางบนข้างล่างก่อน
อืมอือๆๆ โดยๆๆมีแต่สิเลาะเบิ่งทางในเรือน
อ่า
เออ
เด้อข้อย
เออระวัง
เด้เบิ่งไป
เบิ่ง
เด้อเนาะ
เบิ่งเด้อ
เป็นจั่งใดมัน
อ่าเอาเอา
ปัดเกลี้ยงมื้อละอ้ายเอ้ยมื้อน่ะหกอีหลี
อ่า เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เออไป
อ้าย
เนาะ
เนาะพี่น้องเนาะ
โดยโดยเบิ่งอ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตั้งใจมันอยู่ข้างในแล้วพี่น้องเนาะ
อย่าเด้อย่าทิ่มขี้ดินเด้
มาเข้ามา
เนาะอ้าพี่น้องเอ้ย
เด้อ้ายเอ้ยเฮือนก็ได้ตามสภาพการ
อาๆๆ อ่าโตกี้นอนอยู่ข้างในแม่นบ่ตะกี้น่ะ
พุ่นเนี่ย โดยนอนอยู่ใน
อื
บาง
ม
บางทีก็นอนอยู่ในบางทีก็นอนอยู่นอกมันหกบ่บ่จับจับบ่จับ
อืมอือๆๆ เป็นเรือนเนาะผ้ามุนเบิดพี่น้องเอ้ย
นั่งลง นี่แหละ
อา
แต่ว่าเพิ่นว่าสิม้างขายแหละก็เลยว่าจักจักสิเฮ็ดจั่งใดน้องก็ได้
โต อืมดินดอนตอนหญ้าก็บ่มีบ่
บ่มีบ่มี
อ๋อ
เพิ่นว่าปีนี้บ่หรือว่าปีนี้แหละเพิ่นว่าสิม้างขายน้องก็นบมือนำเพิ่นนั่นแหละว่าให้ขอให้น้องอยู่ก่อนจนทามลูกใหญ่
อือๆ อื
แต่ซำๆได้เงินได้เฮือนอยู่หั้นนะน้องว่าน้องอยากได้เฮือนอยากได้ดิน
ม โดยโดยโดย
แล้วเพิ่นว่าสิม้างขายให้น้องอยู่ก่อนจนทามมันเข้าใหญ่เฉพาะลูกผู้หาเงินหั้นนะอ้าย
อืม
น้องก็
เพิ่นก็ต่างชดช่วยเนาะที่ให้ให้มีที่พักอาศัยอยู่ก่อนเนาะ
โดย โดย โดย
อืมอือๆๆ เนาะจั่งใดก็เป็นกำลังใจทางเอื้อยเราพี่น้องเนาะ เอาทางนั้นก็มีแต่สิอ่าให้ทางทีมงานขึ้นมาสัมภาษณ์อีกเนาะเดี๋ยวเราสิได้ขอจบคลิปไปก่อนพี่น้องเนาะคลิปหน้าพี่ก่อนแล้วพี่น้องเนาะเอาสำบายดีเด้
โดยสบายดีลูกสบายดีลูกลูกเห็นนะลูกสบายดี
อเนาะสำบายดี ดีใจนำเนาะที่ได้ไปกวดแล้วเนาะอ่าชื่อว่าจั่งใดก็
ดีใจโดย เด้อดีใจ นางพุด
นางพุด
น้องนะนางแหล่
อืมนางพุดนางแหล่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย พุดแหล่บรรณา
อ่ะสาพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิได้ขอจบคลิปไปก่อนเนาะปาโตสารลานแป้นเนาะพี่น้องเอ้ยลำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอขอบคุณทางแม่เพชรหลายๆเนาะที่ยื่นมือเข้ามาช่วยทางเอื้อยเราพี่น้องเนาะขอให้อ่าแม่เพชรอยู่ดีมีแรงเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ดังปรารถนาเด้อแม่เด้อเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะร่ำรวยร่ำรวยเด้อแม่เด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ทางเราสวัสดีสิได้ขอจบคลิปไปก่อนเนาะสำบายดีสำบายดีเนาะ
เด้เฮือน